ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3โดยมีผมอาจารย์เคนโด้จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่9สิงหาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆครับอาจารย์ก็ขออนุญาตไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไว้ผลประกอบการว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อวานนี้สเต็ปเราไม่แตกนะครับต้องขออภัยกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยแต่ผลประกอบการครับค่อนข้างสูสีนะครับเมื่อวานนี้คู่แรกนี้ที่อาจารย์ให้ระหว่างเยอร์การ์เด้นกับ AIK Solna เมื่อวานที่อาจารย์ให้ลอง AIK Solna นะครับ เยอร์การ์เด้นเป็นต่อครึ่ง-10นะครับผลปรากฏว่า AIK Solna ชนะไป4-1คู่นี้กินเต็มนะครับส่วนแยกเดี่ยวตัวเดียวด้วยนะครับเมื่อวานนี้แยกเดี่ยวตัวเดียวอาจารย์ให้ AIK Solna นะครับถือว่าให้ลองไปเป็นทีเด็ดครับก็ชนะพลิกชนะไป4-1เลยก็ถือว่าใช้ได้ครับคู่นี้ส่วนคู่ที่2ก็เป็นเม็ดพบกับริวนะครับคู่นี้อาจารย์ให้ต่อริวหน้าครึ่งควบลูก-10ครับก็นำก่อนด้วยนะครับสุดท้ายก็กลับไปตามแล้วก็ไปตามตีเสมอสุดท้ายจบที่3-3ครับคู่นี้ไม่ผ่านต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับก็อาจารย์ให้ลองมงเปริเย่ที่ว่าราคาแปลกๆนี่ครับ ก็ต่อถูกเหลือเกินนะครับก็ นำก่อนด้วยนะครับสุดท้ายก็นำก่อน 2-0 ด้วยไม่ใช่อะไรนำก่อน 2-0 แล้วกลับไปแพ้ 3-2 โหเหลือเชื่อ สุดยอดจริงๆอะไรเนี่ย ก็คู่นี้ก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับสรุปสเต็ปเราไม่แตกนะครับแต่อาจารย์ยังมีแอบให้ต่อสกอร์สูงคู่หมักเซนะครับจำกันได้หรือเปล่าครับ ก็ต่อหน้า2ลูกครึ่งขาว จบที่หมักเซชนะไป3-2นะครับรวมผล5ลูกก็สกอร์สูงนะครับใครที่ตามจิ้มสกอร์สูงเมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะครับผลปรากฏว่าสเต็ปไม่แตกแต่ว่า ถ้าแยกบอลเดี่ยวได้เข้าแล้วก็ให้ต่อสกอร์สูงตัวเดียวก็เข้านะครับก็ยินดีกับคนที่ไปแยกด้วยวันนี้เราก็เริ่มต้นกันใหม่อีกวันนะครับ ส่วนใครตามอาจารย์อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ทีเด็ดบอลเคนโดโชเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวเมื่อวานนี้ที่ห้องนั้นก็ให้เข้านะครับอาจารย์ให้ฮักเคนแล้วก็ให้ต่อสกอร์สูงด้วยก็ชนะไป5-0ที่ช่องนั้นกินเต็มนะครับทั้งสกอร์สูงและในเวลา90นาทีด้วยครับก็ยินดีกับสมาชิกที่ช่องทีเด็ดบอลเคนโดโชเดี่ยวด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP หรืออยากพูดคุยกับอาจารย์แบบ VIP นะครับส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ที่ kendokoty789 นะครับหรือใครอยากสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ ก็แอดไปที่ @copa789 ครับหรือ ใครจะติดตามที่ Facebook ก็เคนโดโคตี้นะครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3วันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับ2คู่ แล้วก็ศึกฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับอีก1คู่ครับคู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างนอร์โคปิ้งพบกับคัมมานะครับเป็นศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานเตะเวลาเที่ยงคืนของบ้านเราครับเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่กันเลยนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับนอร์โคปิ้ง เจ้าบ้านนอร์โคปิ้งลงเตะมาแล้ว6นัดมีอย่างไรบ้างครับก็ ชนะโอเลโบ1-0นะครับชนะมาโม่3-2ชนะมอมบี้1-0แพ้ฮักเคน0-1แพ้ฮามาบี้2-1แล้วก็ล่าสุดครับชนะโกเตเบิร์ก2-1ครับก็เป็นการชนะ4แพ้2ครับส่วนทีมเยือนครับมานะครับก็มีฟอร์มชนะมอนโม่1-0เสมอวาลเบิร์ก1-1แพ้ฮักเคน2-3แพ้ AIK โซน่า2-0แพ้เยอร์กาเด้น0-1และล่าสุดนะครับชนะมอนบี้1-0ครับก็เป็นการชนะ2เสมอ1แพ้3นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับก็เป็นนอร์โคปิ้งชนะ 3-1 นอร์โคปิ้งชนะ 2-1 เสมอกัน 2-2 นอร์โคปิ้งชนะ 1-0 นอร์โคปิ้งชนะ 2-1 และครั้งสุดท้ายที่เคยที่เจอกันนะครับ วันที่ 15 เดือน 9 ปี 20 ครับเป็นนอร์โคปิ้งบุกไปชนะได้2-0ครับก็เป็นนอร์โคปิ้งชนะได้ถึง5ครั้งเลยนะครับแล้วก็เสมอกัน1ครั้งครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ นอร์โคปิ้งนะครับเตะมาแล้ว13นัดชนะ6เสมอ2แพ้5ได้17เสีย13มี20คะแนนรั้งอันดับ6ของตารางขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนคามาครับลงเตะมาแล้ว13นัดชนะ4เสมอ5แพ้4ได้12เสีย14มี17คะแนนรั้งอันดับ7ของตารางขณะนี้นะครับส่วนคู่นี้ราคาออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้นอร์โคปิ้งเป็นต่อครึ่งลูกลบ5ครึ่งลูกลบ84ครับอยู่ต่อกลับก็ได้น้ำ90นะครับได้เต็มเสีย90อยู่รองคาม่านะครับได้84เสียเต็มส่วนสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งขาวครับบวก95อยู่ต่อสูง ได้87เสียเต็มครับอยู่รองต่ำ ได้เต็มเสีย95ส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้นอร์โคปิ้งเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบ72ครับอยู่ต่อ ได้เต็มเสีย80ครับอยู่รอง เสมอควบครึ่งนะครับของครึ่งแรกก็ได้72เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ ครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกลบ77นะครับ ลูกลบ77ก็คือลูกลบ5นะครับก็อยู่ต่อสูงครึ่งแรก ได้เต็มเสีย85ครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้77เสียเต็มอันนี้คือ อาจารย์บอกกันนะครับนี่คือ45นาทีครับ45นาที ของครึ่งแรกอันนี้คือ90นาทีนะครับอาจารย์จะแจ้งให้ทุกๆวันนะครับเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบบางคนเพิ่งจะเข้าเริ่มเข้าเล่นเว็บใหม่ๆก็ยังดูหน้าน้ำไม่เป็นว่าอะไรคืออะไรนะครับอันนี้คือ half time นะครับ ครับ ส่วนถ้าน้ำแดงๆนี้ก็คือได้น้ำนะครับส่วนน้ำดำๆคือเสียน้ำนะครับสังเกตดูว่าถ้าอันไหนน้ำแดงก็คือได้เต็มอย่างเดียวครับส่วนอันไหนน้ำดำๆก็คือได้ตามตัวเลขนะครับแล้วก็เสียเต็มครับมันจะ หน้าน้ำจะสลับกันแบบนี้นะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อนอร์โคปิ้งไปครับคู่นี้อาจารย์มองจากสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันนะครับเตะกันมา6ครั้งหลังสุด เป็นนอร์โคปิ้งชนะไปถึง5เลยนะครับแล้วก็เสมอกันแค่ครั้งเดียวคัมมานะครับไม่เคยบุกมาชนะนอร์โคปิ้งได้แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับกับฟอร์ม6นัดหลังสุดของทั้งคู่ด้วยครับนอร์โคปิ้งชนะได้ถึง4และแพ้ไปแค่2เองนะครับส่วนทีมเยือนคัมมานี่ชนะแค่2เสมอ1และแพ้ถึง3เลยนะครับผมบอกว่าทีมเยือนเป็นเกมเยือนไม่ดีนะครับสำหรับคัมมาอาจารย์มองว่ากับราคาครึ่งลูกลบ5และสูงต่ำเปิดมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งขาวแบบนี้นะครับ โอกาสที่เจ้าบ้านจะกดเก็บ3แต้มไปได้เป็นไปได้สูงเลยนะครับผลตารางการแข่งขันก็อยู่เหนือกว่านิดๆอาจารย์จึงมองว่าเจ้าบ้านวันนี้กับราคาครึ่งลูกลบ5น่าวัดมากๆครับจึงเลือกว่าให้ต่อไปก่อนดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่2วันนี้นะครับเป็นศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานเช่นเดียวกันครับก็เป็นคู่ระหว่างวาลเบิร์กพบกับซิริอุสเตะเวลาเที่ยงคืนบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับ ไปดูฟอร์มของทั้งคู่เลยนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดเริ่มกันที่วาลเบิร์กก็มีแพ้เฮลซิงกินะครับเฮลซิงบอก2-0ครับแล้วก็เสมอคัลมา1-1แพ้ AIK โซน่า2-1เสมอฮามสัก1-1ชนะโกเตเบิร์ก2-0แล้วก็ล่าสุดนะครับก็เสมอเดเคอร์ฟอร์ดครับ1-1เป็นการชนะ1เสมอ3แพ้2ครับ ส่วนทีมเยือนซิริอุส ก็มีฟอร์ม6นัดหลังสุดแพ้ฮามาบี้นะครับ0-2ชนะมัลบี้2-1แพ้มัลโม่4-0แพ้เยอร์การ์เด้น5-1แล้วก็ชนะเดเกอร์ฟอร์ด2-0ล่าสุดนะครับก็แพ้โอเลโบ1-2ครับเป็นการชนะ2แพ้ถึง4นะครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับเป็นวาลเบิร์กเสมอ 1-1 วาลเบิร์กชนะ 1-0 ซิริอุสชนะ 2-0 วาลเบิร์กชนะ 2-1 เสมอกัน 3-3 แล้วก็ครั้งสุดท้ายล่าสุด 29 เดือน 8 ปี 20 นะครับปีที่แล้วก็เป็นวาลเบิร์กชนะซิริอุส2-0ครับก็เป็นวาลเบิร์กชนะได้ 3 ครั้งซิริอุสชนะ 1 แล้วก็เสมอกัน 2 ครั้งนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ วาลเบิร์กนะครับเจ้าบ้านลงเตะมาแล้ว 13 นัด ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 6 ได้ 16 เสีย 22 มี 13 คะแนนรั้งอันดับ 13 ของตารางขณะนี้นะครับส่วนซิริอุสทีมเยือน ลงเตะมาแล้ว 13 นัด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 6 ได้ 15 เสีย 25 มี 15 คะแนนรั้งอันดับ 12 ของตารางขณะนี้นะครับ อันดับอยู่ติดกันเลยครับ ส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหน ไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้วาลเบิร์กเป็นต่อครึ่งลูกลบ5ครึ่งลบ85ครับ อยู่ต่อกับได้เต็ม เสีย 91 นะครับ ต่อกับได้น้ำ91 ได้เต็มเสีย 91 แล้วก็อยู่รองซิริอุสนะครับได้ 85 เสียเต็มครับ ส่วนสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งขาว 2 ลูกครึ่งบวก95 ครับ อยู่ต่อสูง เสียน้ำ87 ครับ ได้ 87 เสียเต็ม อยู่รองต่ำ ได้เต็มเสีย 95 นะครับ ส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาที่ให้วาลเบิร์กเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบ76 ครับ เสมอ ก็อยู่ต่อกับ ได้เต็มเสีย 84 นะครับ อยู่รองซิริอุสครึ่งแรกก็ได้ 76 เสียเต็มครับ ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ 1 ลูกขาวนะครับ ลูกบวก 98 อยู่ต่อสูงครึ่งแรกได้ 90 เสียเต็มครับ ส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เต็มเสีย 98 นะครับ นี่คือน้ำแดงๆนี่ครับ ส่วนนี้คือน้ำดำครับ ก็คือเสียน้ำนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองซิริอุสไปครับ คู่นี้อาจารย์มองว่าทั้ง 2 ทีมนะครับ ผลงานไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ กับฟอร์มการเล่น อันดับในตารางก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับ แล้วก็สถิติที่เคยเจอกันมาก็ บ่งบอกว่าเบียดกันนะครับ ผลัดกันแพ้ชนะกันไป แล้วก็เสมอกันมา ก็ค่อนข้างสูสีครับ กับราคาเปิดมาที่ให้เจ้าบ้านเป็นต่อถึงครึ่งลบ5นะครับ ฟอร์มแบบนี้นะครับ ทั้งคู่ก็ 6 เกมหลังสุดวาลเบิร์กชนะได้แค่ครั้งเดียวเองนะครับ ส่วนซิริอุส6เกมหลังสุดก็ชนะ 2 แพ้ 4 ส่วน วาลเบิร์กนะครับก็ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับ ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับ กับราคาครึ่งลูกแบบนี้ อาจารย์มองว่า น่าให้ลองดีกว่าครับ คู่นี้ โอกาสที่ทั้งคู่ครับกัดเสมอจะเสมอกันในเวลาแบบมีสกอร์เป็นไปได้สูงเลยนะครับคู่นี้อาจารย์จึงเลือกว่าลองไปก่อนดีกว่าครับ สำหรับคู่สุดท้ายวันนี้นะครับก็เป็นข้ามไปที่ลีกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างนอตเจอร์แลนด์นะครับพบกับโอเดนเซ่ครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมาเลยครับเริ่มกันที่นอตเจอร์แลนด์ฟอร์มที่ผ่านมาก็มีชนะแลนเดอร์นะครับ2-1 แพ้บอนบี้ 2-0 ชนะอาอูด 1-0 แพ้วีบอก 1-2 เสมออาอูด 0-0 แล้วก็ล่าสุดนะครับ ชนะ ซอนเดอร์ไจสกี้2-0ครับก็เป็นการชนะ3เสมอ1แพ้2ครับส่วนทีมเยือนโอเดนเซ่ ก็มีชนะฮอเซน 4-0 ชนะอเมเจอร์ 7-0 เสมอบอนบี้ 1-1 ชนะมิตตี้แลนด์ 1-2 เสมอแลนเดอร์ 1-1 แล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับแพ้โคเปนเฮเกน0-2ครับก็เป็นการชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับ ก็มีเสมอ 2-2 เสมอ 2-2 นอตเจอร์แลนด์ชนะ 2-0 โอเดนเซ่ชนะ 3-1 เสมอ 1-1 แล้วก็ครั้งสุดท้ายล่าสุดวันที่ 7 เดือน 2 ปี 21 ก็เป็นโอเดนเซ่นะครับบุกไปชนะนอตเจอร์แลนด์2-0ครับก็เป็นนอตเจอร์แลนด์ชนะได้ครั้งหนึ่งโอเดนเซ่ชนะได้2ครั้งและเสมอกันไป3ครั้งนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านนอตเจอร์แลนด์ลงเตะมาแล้ว3นัด ชนะ1เสมอ1แพ้1นะครับได้3เสีย2มี4คะแนนส่วนโอเดนเซ่รั้งอันดับ5นะครับส่วนโอเดนเซ่ลงเตะมาแล้ว3ครั้งชนะ1เสมอ1แพ้1เช่นเดียวกันนะครับได้3เสีย4มี4คะแนนเช่นเดียวกันก็รั้งอันดับ6ตารางอยู่ติดกันเลยนะครับคู่นี้ส่วนราคาออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้-10 2ข้างนะครับอยู่ไหนก็-10นะครับอยู่ นอตเจอร์แลนด์นะครับได้เต็มเสียเต็มครับ 1.00 ส่วนอยู่ต่อโอเดนเซ่นะครับก็ได้ 94 เสียเต็มนะครับหรือราคา20 ตังค์เรียกว่าใครต่อรองเนี่ยครับต่อรอต่อรอหรือใครต่อรองที่เขา เรียกขานกันนะครับน้ำแบบนี้ก็คือ-10 2ข้างส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งขาวครับสักครู่ครับ เปิดมาที่2ลูกครึ่งขาว2ลูกครึ่งบวก95อยู่ต่อสูงได้87เสียเต็มครับอยู่รองต่ำได้เต็มเสีย95ส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาที่-10 2ข้างเช่นเดียวกันนะครับก็ใครต่อรองเนี่ยครับ ก็อยู่ ทีมเยือนโอเดนเซ่ได้ 96 เสียเต็มอยู่เจ้าบ้านก็ได้ 96 เสียเต็มเช่นเดียวกันนะครับก็คือลบ12ข้างครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกขาวครับลูกบวก 95 ต่อสูงครึ่งแรกได้ 87 เสียเต็มอยู่รองต่ำครึ่งแรก ได้เต็มเสีย 95 นะครับนี่คือ45 นาทีครับ อาจารย์ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะครับ Half Time อันนี้ 90 นาทีครับ Full Time นี่ครับแล้วก็น้ำแดงๆก็คือได้น้ำนะครับน้ำดำคือเสียน้ำครับถ้าเกิดน้ำดำๆ2ตัวก็คือเสียน้ำทั้งคู่นะครับ ดูง่ายครับน้ำดำๆก็คือเสียน้ำทั้งคู่นี่ครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่เลือกให้เชียร์โอเดนเซ่ไปครับคู่นี้ทีมเยือนนะครับอาจารย์มองว่าทั้งสองทีมเคย ที่เจอกันมาก็ค่อนข้างสูสีนะครับกับราคาวันนี้ก็เปิดออกมาที่ราคาลบ10 2ข้างหรือราคาใครต่อรองนี่ครับอาจารย์มองว่า เกรดชั้นบอลนะครับก็โอเดนเซ่น่าจะดูดีกว่านิดๆครับเหนือกว่านอตเจอร์แลนด์อยู่นิดๆอาจารย์จึงมองว่าเลือกเชียร์ทีมเยือนดีกว่าครับกับราคาหน้าน้ำแบบนี้เสมอก็ยังไม่เป็นไรนะครับโอกาสที่มองว่าโอเดนเซ่จะ พลิกไปเก็บ3แต้มนะครับ ก็เป็นไปได้สูงครับวันนี้เพราะว่าเขาผ่านบอล ตัวดีๆมาหลายตัวนะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้อาจารย์จึงมองว่าน่าจะเป็นโอเดนเซ่นะครับที่ บุกไปเก็บชัยได้วันนี้นะครับอย่างน้อยสัก 1-0 2-0 เนี่ยครับ ก็เลยเลือกว่าให้ต่อโอเดนเซ่ไปดีกว่าครับหน้าลบ10 2ข้างนะครับ สรุปผลหลังโกรายวันบอลสเต็ป3วันนี้ที่อาจารย์ให้นะครับก็คือให้ต่อนอโคปิ้งหน้าครึ่งลบ5ครึ่งลูกลบ5นะครับแล้วก็ให้ลองซิริอุสหน้าครึ่งลูกลบ5และก็ให้ต่อโอเดนเซ่นะครับหน้าลบ10ไปครับก็ราคาใครต่อรองนี่ครับ3ตัวสเต็ปนะครับก็ต่อนอโคปิ้งลองซิริอุสและต่อโอเดนเซ่ไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ส่วนท่านไหนนะครับที่คิดว่าจะแยกบอลเดี่ยวตัวเดียวนะครับอาจารย์ขอเลือกเน้นๆไปที่ให้ต่อนอโคปิ้งไปครับหน้าครึ่งลูกลบ5นี่ครับโอกาสที่จะชนะในเวลานะครับเป็นไปได้สูงเลยอาจารย์มองว่าวันนี้นอโคปิ้งยิงได้แน่ครับก็จึงเลือกให้ต่อแยกบอลเดี่ยวไปตัวเดียวนะครับส่วนใครที่ชอบสูงต่ำหรือชอบจิ้มสูงต่ำนะครับอาจารย์ก็มองไปว่าให้ต่อสกอร์สูงคู่วาลเบิร์กกับซิริอุสนี่ครับโอกาสที่คู่นี้ครับจะเสมอกันในเวลา ด้วยสกอร์สูงเป็นไปได้เยอะเลยนะครับหรือไม่ก็ซิริอุสพลิกชนะได้เลยนะครับ2ประตูต่อ1หรืออะไรอย่างนี้หรือ 3-1 ก็ราคา 2 ลูกครึ่งนะครับขาวอาจารย์มองว่าวันนี้น่าจะสกอร์สูงแน่นอนครับคู่นี้จึงเลือกให้ต่อสูงคู่วาลเบิร์กกับซิริอุสนะครับแล้วก็ให้แยกเดี่ยวตัวเดียวไปที่นอร์โคปิ้งครับวันนี้รับทรัพย์แน่นอนคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรหรือชอบไม่ชอบอย่างไงครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับทุกท่าน หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับก่อนที่จะจิ้มหรือก่อนที่จะกดนะครับก็ดูที่ราคาหน้าน้ำกันอีกทีนะครับเพราะว่าอาจารย์ทำบอลไว้แต่เช้านะครับตอนดึกๆราคาก็มีไหลมีเปลี่ยนมี พลิกผันกันไปบ้างถ้าราคาไหลเยอะๆก็ยกได้แล้วก็ยกนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสครับบอลเยอะแยะครับต่อวัน ถ้าราคาน้ำปกติเราก็จัดได้เลยครับวันนี้ หรือว่าใครนะครับที่อยากเข้าคู่บอลแบบ VIP หรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากคุยส่วนตัวแบบ VIP กับอาจารย์นะครับหรือขอทัศนะส่วนตัวแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับอาจารย์ก็แอดไลน์มาที่ kendocoty789 ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับแอดกันเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3ผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ